โอเคพี่ลองเปิดราคามาดูก็ได้ครับ
ประมาณ9อ่ะพี่
อ่ะ พี่ลองไล่ดูว่าราคาตรงไหมฮะ
โอ้
ที่พี่จิ้มตัวเลขมาบางอย่างมันจะแพง
อืมจ้ะ
นะครับบางอย่างมันก็ราคามันก็ซื้อได้นะฮะอันนี้แจ้งตามตรงเนอะอย่างปู่ทวดอย่างเงี้ยพระเนี่ยเล่นกันหลักพันอยู่แล้วแล้วทองนี่มันบางมากจริงๆพระรวมทองมันก็ไม่น่าจะเกินหมื่นอยู่แล้ว
อ๋อจ้ะ 85ก็ได้
อุ้ย สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับวันนี้ก็มาเปิดร้านเช่าพระกันใครมีพระเครื่องก็สามารถเดินทางมาได้นะที่โครงการเดอะบริติชนะฮะร้านเปิดเที่ยงครึ่งถึง6 โมงเย็นวันนี้เนี่ยก็จะแนะนำวิธีการเดินทางมานะครับเพราะว่ามีพี่ทุกท่านสอบถามมาว่าเวลาเดินทางมาที่ร้านเดินทางมายังไงนะฮะจริงๆร้านเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงสี่แยกกาลปพฤกษ์นะครับก็ง่ายๆเลยฮะจากวุฒากาศเนี่ยก็จะไล่เรียงมานะฮะจะอยู่บนเส้นถนนราชพฤกษ์นะครับมุ่งหน้าไปเส้นกาลปพฤกษ์นะฮะแล้วก็จะเจอสี่แยกกาลปพฤกษ์นะฮะก็ง่ายๆเลยครับข้ามแยกมาก่อนนะฮะพอเราข้ามแยกมาปุ๊บฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นโฮมโปรกาลปพฤกษ์นะครับแล้วตรงมาอีกนิดนึงเนี่ยฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นบิ๊กซีกาลปพฤกษ์นะครับให้เรากลับรถเลยฮะพอกลับรถเสร็จปุ๊บเนี่ยฝั่งซ้ายเราจะเห็นโรงรับจำนำเลยมานิดนึงครับจะมีตึกที่เป็นสีอิฐนะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับร้านผมจะตั้งอยู่ข้างหน้าเลยครับก็จะเห็นแบบชัดเจนเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเช่าพระกันซึ่งเมื่อกี้น้องทีมงานบอกว่ามีพี่คนนึงเนี่ยนั่งอยู่ข้างหน้านะครับเขาบอกว่าหมอนรองกระดูกเขาไม่ค่อยดีเขาเลยเดินเดินไม่ไหวหรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะเดี๋ยวจะออกไปเช่าพระนอกสถานที่ไม่ได้ไกลมากแค่หน้าร้านเองอาจจะตามไปพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ มาไหนพี่
มาจากแถวบางประกอบ
บางประกอบมันทำไมไม่เดินเข้าไปที่ร้านน่ะ
ผมเป็นหมอนรองกระดูก บันไดสูงๆเนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้
อ๋อถ้าบันไดสูงๆนี้ขึ้นไม่ได้เลย
ต้องแบบประมาณสักอย่างเงี้ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยได้แต่ต้องมีที่จับถ้าไม่มีที่จับปุ๊บเวลาก้าวไปเนี่ยมันจะแบบวิ่งลงขาแล้วมันจะหมดแรงแล้วมันจะล้มไปเลย
อ๋อความหมายคือว่าถ้าเราขึ้นที่สูงๆเนี่ยมันต้องมีที่จับถ้าไม่มีที่จับปุ๊บเดี๋ยวมันหมดแรงก็ล้มไปเลยอันตรายหนักกว่าเดิมอีก
ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะ
หมอคือหมอก็ห้ามเลยว่าถ้าเกิดว่า ดูแล้วเสี่ยงเนี่ยอย่า
อย่าเลยจังหวะวันนี้คนดูทางบ้านบอกว่าอยากให้พี่เอ็มเช่าพระนอกสถานที่ก็เลยออกมานอกสถานที่
นอกสถานที่ครับ
คือไม่ใช่ข้างในร้านเนี่ย
ครับ
แค่นี้ก็ถือว่าได้นอกแล้วพี่แค่นี้คนก็ดูแล้วฮะเพราะว่าเขาเบื่อข้างในร้านไงพี่ผมไม่ได้เดินมานอกร้านแล้ววันนี้พี่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ผมนะ
มีปกใบมะขาม
เซอร์ไพรส์ไหม
ไม่เซอร์ไพรส์มันบอกคุณเอ็มเช่าประจำ
ได้หมดเลยพี่โอเคนะฮะแต่คือขับรถได้ทุกอย่างปกติเดินได้หมดนะ
แล้ว ขับได้แต่ว่าเดินไกลๆไม่ได้ถ้าเดินเรียบๆอ่ะได้อยู่100 เมตร200 เมตรอย่างเงี้ยได้อยู่
องค์นี้ได้มาไงฮะ
ตรงนี้เหรออาเขาให้มา
พี่ติดราคาไว้ประมาณเท่าไหร่พี่มีไหมมีตัวเลขในใจไหมในใจที่คิดว่าเอ้ยมาวันนี้เจอคุณเอ็มไม่อยากแล้วจะได้เงินอันนี้กลับประมาณเท่าไหร่อะ
8,500
8,500แป๊บนึงนะฮะให้กล้องดูก่อนอ่ะอันนี้เป็นปกมะขามหลวงปู่โต๊ะนะครับรุ่นนี้สร้างปี 2521เนาะจริงๆเนี่ยผมเช่าเกือบทุกวันอยู่แล้วองค์นึงก็มีตัวเลขตามที่พี่แจ้งไปหมื่นบวกลบแล้วแต่สภาพนะฮะแต่องค์นี้เนี่ยถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้แหละพี่อยากได้อะไรฮะ
มันก็8,500
8,500
หล่อกว่าใน YouTube อีก
อะไรนะพี่
หล่อกว่าใน YouTube
อุ้ยแน่อย่างนี้พอคุยกันได้
หน้าเรียวเล็กกว่า
ขอบคุณมากเลยพี่พอชมว่าหล่อปุ๊บราคาต้อง
ต้องมาละต้องมาละ
มาแล้วแหมรู้เลยรู้จุดผมเลยชมปุ๊บเดี๋ยวราคาขึ้นอยากได้อะไรฮะ
ใช่แล้ว ที่คิดเอาไว้8,500แต่ถ้าคุณเอ็มจะกรุณามากกว่านั้นก็แล้วแต่เลยครับ
อุ้ยอย่าว่าผมอย่าว่าผมวันนี้เนี่ยพี่เอาพระมาปล่อยผมผมเช่าพระพี่ผมก็ไปทำกำไรเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยต่างคนต่างได้เหมือนกันนะไม่ต้องไหว้ผมนะครับก็อย่างนี้ 8,500 9,000 ก็ถือว่าสวยนะ10,000ก็ดีแล้ว 10,000อะ
ก็ยิ่งดีครับยังไง
เอาไป 12,000ไป
โอ้โหขอบคุณมากครับ
มาครับขอบคุณมากครับผมจ่ายให้ 12,000นะ
ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้
ไม่เป็นไรพี่ถ้าแท้แล้วผมปล่อยได้ผมมีกำไรผมซื้อพี่แพงหน่อยนึงกำไรผมก็ลดลงนิดนึงไม่เป็นไรหรอกนะแต่ก็ยังมีอยู่นะครับโอเคฮะเดี๋ยวผมโอนเงินให้พี่แล้วกัน
เพราะงั้น
12,000
ครับผมขอบคุณมากนะคุณเอ็ม
ขอบคุณมากครับพี่ครับเดินทางปลอดภัยนะฮะขอให้หายไวนะพี่เนาะ
ครับ ครับผม
โอเคครับไปแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ปล่อยพี่เขานั่งรอนานเลยนะ ก็วันนี้พี่เขาเอาพระมาให้ดูเนี่ยผมเมื่อกี้ผมลองประเมินคร่าวๆนะพี่ประมาณ3ถาดเนอะมันก็จะมีอย่างนี้ฮะมันมีพระที่เล่นกันบ้างไม่เล่นกันบ้างเนอะพี่เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลพี่
ค่ะ
ไปพร้อมๆกับ คนที่เขาดูทางบ้านแล้วกันพี่
ค่ะ
อันนี้เป็นพระที่พี่เขาเก็บเอาไว้นะฮะน่าจะเป็นพระเก่าเก็บมั้งใช่ไหม
ของคุณพ่อค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ดูเนี่ยมีทั้งหลวงพ่อเกษมนะครับแล้วก็จะมีพวกหลวงปู่ทวดด้วยเนาะหลวงพ่อคูณแล้วก็เป็นพวกพระอันนี้ พระ
ไม่รู้อะไร
เป็นพวกพระกรุนะฮะโอเค
อ่าฮะ
อันนั้นเดี๋ยวผมลองไล่เรียงก่อน
ค่ะ
ก็พยายามแยกๆออกมาเลยพี่ให้ดูว่าอันไหนพอที่จะเช่าได้
ค่ะ
คือพระที่ดูนะส่วนมากเป็นพระแท้เกือบหมดเลยพี่แต่ว่าในตลาดเนี่ยหรืออันที่มีราคาเนี่ยก็จะมีแค่บางอย่างเท่านั้นพี่ผมก็พยายามหยิบอันที่แบบมีราคาสูงๆหน่อยนะพี่จะได้แบบปล่อยองค์หนึ่ง2องค์3องค์แล้วแบบรู้สึกว่าได้เงินไปเยอะหน่อยเพราะว่าอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการซื้อขายกันอย่างเหรียญปู่แหวนอย่างเงี้ยเหรียญหนึ่งประมาณหลักร้อยเองพี่เป็นพระแท้นะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แท้แล้วก็ทันท่านด้วยแต่พระเครื่องพระเกจิบางที่เขาก็ไม่ได้แพง
อ๋อ
บางที่ก็แพงแพงเพราะว่าหนึ่งเขามีการเช่าหากันมีประสบการณ์ลูกศิษย์ลูกหาเยอะอะไรเงี้ยก็จะราคาก็จะแพงแล้วพอมีการเล่นกันปุ๊บมันก็มีราคาค้ำไปค้ำมาคือราคานั้นขายเท่านี้ราคานี้ขายขยับขึ้นไปมากกว่าเดิมซื้อไปซื้อมาปุ๊บราคามันเลยแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็บวกกับว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนำไปบูชาแล้วมีประสบการณ์ทำให้พระเขามีราคาขึ้นมาด้วย
อืม อ๋อ อ่าฮะ
นะฮะก็เลยบอกก่อนว่าแท้ แต่บางอย่างไม่เล่นกันเพราะยังไม่แพง
โอเคค่ะ
นะครับ หลวงพ่อเกษมอันนี้ก็แท้นะครับแต่รุ่นนี้อาจจะยังไม่แพงพี่ที่มีราคานะพี่แล้วก็น่าจะแบบได้เงินหน่อยก็เป็นอันนี้ฮะ
ค่ะ
นี่เป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมเป็นกองพันลำปาง2ถ้าเป็นกองพันลำปางรุ่นแรกอ่ะเขาเล่นกันแพงเลย องค์หนึ่งประมาณ
อืม
4-5 แสนได้ก็คือครึ่งล้านแหละแต่อันนี้เป็นรุ่น2รุ่น2เขาสร้างปี36นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นปี17มั้ง
อืม อืม
ใช่ฮะอันนี้ปี36เขาเรียกว่าเป็นรุ่น เป็นรุ่นพญาวันหรือปลูกเสกวันพญาวันนะฮะ
อืม
อันเนี้ยปล่อยได้นะครับผมวางไว้ก่อนอันนี้เป็นเนื้อเงิน
ค่ะ
อันนี้พี่เป็นคนที่ไหนฮะ
พี่เป็นคนลำปางค่ะ
อ๋อคนลำปางไม่เนี่ยพระสายเหนือเยอะหลวงพ่อเกษม
มีที่บ้านอีกเยอะมากเลยค่ะแต่พี่ก็ดูไม่เป็นเดี๋ยวพี่เอามาให้ดูใหม่
ใช่ฮะมีแต่หลวงพ่อคูณบางองค์ก็ไม่แท้นะพี่
อืม
ครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นพระพื้นที่หลวงปู่แหวนอย่างเงี้ยผมว่าบอกว่าพระพี่ดูดีเลยฮะหลวงพ่อเกษมก็ดูดีเลยครับเพราะน่าจะเป็นคนพื้นที่ด้วย หลวงพ่อเกษมเขาเล่นกันหลายๆรุ่นเลยเนาะแต่ต้องเป็นรุ่นที่เขามีการซื้อขายกันแบบแพงๆหน่อยอะพี่
อ่าฮะ
กองพันลำปางกองพันเชียงราย กองพันเชียงใหม่มีไหมพี่
เออไม่แน่ใจ
มทบ 7มีไหม
เดี๋ยวพี่จะกลับไปดูที่บ้านก่อนค่ะ
จริงๆเหรียญพวกนี้แพงนะต่อปัจจุบันเนี่ยมีราคา
อ่าฮะ ค่ะ ตอนแรกพี่ไม่รู้ราคาพี่ก็เก่าๆพี่ก็ทิ้งเพียบเลยอะค่ะ
หรอ
อืม
ไม่น่าไปทิ้งเลยพี่
มันดำอ่ะ
ถ้าจะทิ้งมาทิ้งที่ร้าน
มันดำไม่รู้
หรอเสียดายพี่ แหมผมดูทั้งหมด100 กว่าองค์
ได้เหรียญเดียวใช่ไหม
ได้องค์เดียว พระของหลวงพ่อเกษมอะรุ่นเนี่ยจะแปลกเนื้อนวะจะแพงกว่าเนื้อเงินนวะเขาจะสร้างน้อยกว่าเนื้อเงินเขาจะสร้างเยอะกว่านะครับก็ทำให้บางทีเนี่ยสับสนนิดนึงเอางี้เราพูดสภาพพระก่อนพี่ลองดูนะพระเขาจะค่อนข้างลื่นๆหน่อยลื่นเนี่ยคือพระเขาจะแบบเหมือนกับสึกๆหน่อยอะ
อืม อืม
ถ้าสังเกตดีๆนะพี่ตัวหนังสือพวกนี้เขาจะล้มๆหน่อย
อ๋อ
คือพื้นองค์พระเนี่ยเหลือตัวหนังสือเขาจะไม่ได้นูนเป็นแท่งอย่างเงี้ยพระเขาเหมือนกับล้มก็คือตัวหนังสืออาจจะโดนขูดโดนขีดก็เลยไม่ได้เป็นแท่งนูนขึ้นมา
อืม ค่ะ
นะครับเอางี้พี่ อย่างที่บอกว่าทองแดงเนี่ยหลักพันแหละรุ่นเนี้ยนวะจะแพงกว่าเงินเพราะว่านวะสร้างน้อยกว่า
อ่า
เนื้อเงินเนี่ยจริงๆไม่ถึงหมื่นอยู่แล้วเอางี้ไหมแล้วเหรียญเนี่ยเขาก็มีสภาพสึกๆด้วยเมื่อกี้ให้กล้องดูไปแล้ว
ค่ะ
ผมซื้อแบบกลางๆแล้วกันเอาที่ไม่น่าเกลียดแล้วกันเอาซื้ออยู่มัน 4-5 พันได้ไหม
ก็แล้วแต่คุณเอ็มแล้วเพราะพี่ก็เปิดกับคุณเอ็มคนแรกเหมือนกันเออเยอะ
อ่ะ เอางี้ผมให้ 5,000 แล้วกัน
อ่าค่ะ
ก็ลองดูว่าโอเคไหมเพราะจริงๆอย่างที่บอกว่าพอเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเรื่องของสภาพพระด้วยเรื่องของรายละเอียดองค์พระด้วยไม่ได้มีมูลค่าสูงมากเราก็คุยในแนวโน้มกลางๆแล้วก็เช่าให้พี่ไปเพราะว่าน้อยพี่มาทั้งถาด
ค่ะ อ่า
เอามาหมดนี่อย่าลืมนะพี่อันนี้เหรียญเดียวนะแล้วพระเนี่ยไม่ได้ปีเก่านะปี36พี่ได้
อ่าฮะ
5,000 บาทแล้วแต่ผมเอาพระพี่ไปแค่องค์เดียว
อ่าฮะ
ไม่ได้เอาไปหมด ผมจะบอกว่าพี่ถาดนี้ขอ
ค่ะ
5,000 ก็ได้แต่ผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
อ่า
เราก็คุยกันตรงๆ
ค่ะ
พยายามหาของที่มีมูลค่าเยอะที่สุดออกมา
อ่า
แล้วให้เก็บบางอย่างที่ยังไม่แพงเอาไว้เพราะอนาคตอาจจะแพงก็ได้พี่อาจจะไปปล่อยได้ราคาสูงในอนาคตก็ได้
ได้ค่ะ อ่า ได้
ดีไหมฮะผมปิดให้พี่ 5,000 บาทครับโอเคเดี๋ยวโอนให้ครับ
โอเคได้ค่ะค่ะ
พี่ครับเชิญครับพี่สวัสดีครับ ขออนุญาตนะพี่นก
กล้องกลัว
อะไรฮะ
กล้องกลัว
กล้องกลัวพี่เขาหรือพี่กลัวกล้อง <laughs> ที่ให้พี่ช่วยออกกล้องเนี่ยหนึ่งเลยพระเนี่ยเราจะบอกอยู่ว่าทุกวันนี้เราก็มีการเช่าเนอะแล้วก็เหมือนกับพี่เอาพระมาปล่อยนะฮะเราก็มีการเช่ากันแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดบางคนคิดว่าเราแบบว่าทำคอนเทนต์ไม่ได้เช่าจริงๆเราเลยต้องมีการเช่าให้เห็นว่าเราเช่าจริงๆนะก็เหมือนพี่มาช่วย PR แหละเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมกันมาบางคนบอกว่าผมไป casting นักแสดงมาเล่นเหมือน ใช่พี่บางคนนี่พี่ปล่อยพระจริงไหม
มาปล่อยสิ
พี่ดูผมใช่ไหมบางคนเนี่ยไม่ใช่พี่บางคนเนี่ยเราตัดต่อดีจนบางคนคิดว่าแบบเราเนี่ยมีการ casting นักแสดงมาปล่อยพระจริงๆแต่จริงๆเราก็ธรรมชาติ real ๆไงแต่เพียงแต่ว่าน้องตัดต่อเราตัดต่อดีเท่านั้นเอง
อืม
อ๋อครับเอาเชิญต่อเชิญต่อ
อะไรนะ
เชิญต่อ
เชิญต่อนะแต่พี่ไม่ออกกล้องนะ ไม่เอาโอเคฮะพี่ไม่ออกโอเคไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเบอร์พี่เลยเอาแบบเอาถุงพลาสติกมาปิดพี่เขาก็ได้เบอร์หน้าพี่เลย แซวพี่เล่น นี่พี่เขาเอาพระมาปล่อยเนาะก็จริงๆพี่ผู้ชายเขาไม่สะดวกออกกล้องแหละก็เลยให้พี่ผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวแทนนะครับเดี๋ยวดูให้พี่เขานะฮะ พี่อยู่โคราชเหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะอยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพเหรอฮะ
ค่ะ
นวะเหรอฮะ
เออไม่ที่ผมเอามาเนี่ยเป็นทองแดง หน้าแตก แล้วก็เนื้อเงิน
อ๋อมีทองแดงกับเงินเนาะ
ทองแดงเงินนะว่าผมเก็บ
อ๋อพี่ผู้ชายเป็นเจ้าของพระเนาะแต่นี้เป็นภรรยาพี่เขาไม่ได้ออกกล้องแต่พี่เขาจะมีความรู้เรื่องพระด้วยเพราะผมถามพี่ว่าคนโคราชเหรอเพราะว่าผมกำลังส่องปกมะขามของหลวงพ่อคูณอยู่แล้วพี่เขาเลยบอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าพี่เขาเนี่ยได้มาที่มาที่ไปเขาดีนะฮะอธิบายฟังก่อนเพราะพี่เขาอยู่นอกเฟรมแต่เขามีเสียงรอดออกมานะครับ
เป็นภรรยา ใช่ เอาไปไว้ที่นู่นเลยไหม
ไม่เป็นไรครับพี่แซวเล่นฮะแซวเล่นอ๋อเป็นเนื้อเงินหนึ่งองค์นะฮะแล้วก็ทองแดงองค์หนึ่งมีพี่มีราคาไหมปกอ่ะ
เนื้อเงินผมอยากได้สักประมาณ4 ล้าน
ปัจจุบันเล่นถึงไหมพี่
ปัจจุบันที่ผมเคยดูล่าสุดสัก2 ปีมั้ง5
เมื่อประมาณ2 ปีแล้วอะช่วงประมาณหลวงพ่อคูณท่านมรณะใหม่ราคาแพงมาก
อ่า
แต่ปัจจุบันต้องบอกก่อนนะจะไม่ถึงนะ
ไม่รู้ก็อยู่ที่คุณจะไปต่อได้ไหม
ไม่ แต่ถ้าพี่บอกราคานี้มาผมไปไม่ได้พี่
ก็เอาราคาที่คุณไปได้
โอ้โหมันลงมาเยอะเหมือนกันพี่
นะคะ
อ่ะลองว่า
อืม ลองเสนอมาดิ
ก็ที่น่าสนใจนะที่ดูนะฮะก็จะมีปกมะขามของหลวงพ่อคูณรุ่นนี้นี่เป็นปกรุ่นแรกของท่านนะฮะปี 2517อีกเหรียญหนึ่งนะที่ผมชอบนะอันนี้จะเป็นเหรียญหันข้างสร้างโรงเรียนนะครับรุ่นนี้สร้างปี 2516 นะฮะอันนี้ได้มาไงพี่
ของเก่าเหมือนกัน
เอาของเก่าฮะพี่ผู้ชายบอกไม่ทราบแล้วโอเคอันนี้แท้ ต่อไปอันนี้เป็นน่าจะเป็นปู่ทวดนะออกวัดปะโคะนะฮะเป็นเนื้อว่านนะ ลองแกะดูขอแกะดูหน่อย โอเคนะครับก็อย่างนี้เมื่อกี้เนี่ยผมลองไล่เรียงดูนะฮะพระที่สนใจเนาะก็จะมีอันนี้เป็นปกมะขามของหลวงพ่อคูณนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงเนาะปี2517นะครับแล้วก็จะมีเป็นเนื้อว่านอันนี้เป็นพระโคนะฮะหลวงปู่ทวดจะไปออกปี06นะครับแล้วก็จะมีนี้อันนี้เป็นสมเด็จเขาเรียกว่าเป็นพระสมเด็จพระศาสดานะครับก็มีการเล่นกันออกวัดบวรเนาะแล้วก็เป็นหลวงปู่โต๊ะ ของวัดประดู่ฉิมพีนะฮะอันนี้เป็นเหรียญหันข้างครับปี16ส่วนอันนี้หลวงพ่อเกษมเนี่ยอันนี้อาจจะต้องเอาออกก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ลองไล่เรียงดูราคาเขายังไม่แพงมากผมว่าอะไรไม่แพงเก็บไว้ก่อนดีกว่านะฮะแล้วก็อันนี้เป็น หลวงพ่อแดงนะครับคือเหรียญเนี้ยก็เช่นเดียวกันพระเนี่ยยังอยู่ประมาณเกณฑ์ ยังไม่ได้สูงมากเนาะก็แยกออกมาไปก่อนดีกว่าหรือว่าเราลองดูราคาเพิ่มเติมนะฮะแต่ราคาที่ตกผลึกแล้วพอไปได้อะอย่างปกเนื้อเงินนะครับของหลวงพ่อคูณเนี่ยถ้าเป็นเนื้อเงินอยู่สัก 20,000 ได้ไหมพี่
25,000ได้ไหม
25,000แล้วถ้าเป็นทองแดงเท่าไหร่อะ
ทองแดง3,000นะ3,000
3,000ถ้าพี่เอา 25,000 บวก 3,000 เป็น 28,000โอเค
อืม
ให้พี่ไปก่อน 28,000นะครับพระโคนะฮะหลวงปู่ทวดพระโคตีประมาณเท่าไหร่
18
18,000 16,000ได้ไหม อ่ะ 16,000ได้นะพระโคสวยนะเนี่ยองค์เนี้ยสวยนะคือเมื่อกี้ก็นั่งดูอยู่คือข้างหลังเนี่ยพระเขาได้สมมาตรดีครับ
16 อ่ะ
ความสวยคือข้างหน้าชัดเจนดีฮะเดี๋ยวดูหลังนะพลิกหลังนะเห็นไหมฮะ ข้างหลังค่อนข้างปั๊มมาได้ตรงเพราะหลายๆองค์ที่เจอหรือผ่านตาเนี่ยจะเอียงบ้างอะไรบ้างเนาะอ่ะเช่าพี่ก็ไปก็เป็น 28,000 กับ 16,000 นะฮะส่วนอันเนี้ยเป็นสมเด็จพระศาสดาเนี่ยผมเห็นเขามีการเช่ากันอยู่องค์มันหมื่นบวกลบเอาตรงกลางและจบไม่ง่ายขอ10,000
ได้
โอเคนะพี่โอเคฮะผมจิ้มตัวเลขเลยนะฮะจะได้ไม่เสียเวลาพี่เขานะฮะ
ต้องส่งซิกก่อนได้ไหม
ก็จะมี 28,000นะครับบวกกับ 16,000นะพี่แล้วก็จะมี10,000นะครับเหรียญนี้เนี่ยเหรียญหันข้างสร้างโรงเรียนเนี่ยเป็นพระแท้อยู่แล้วแล้วพระก็เรียบร้อยดีนะครับผมปล่อยองค์หนึ่งหมื่นบวกลบอยู่แล้วอันนี้ขอพี่สัก 8,000 แล้วกันเอากลางๆแต่คราวนี้มองข้ามช็อตแล้วไม่มองพี่เขาแล้วมองแฟนพี่เขาเลย มองแฟนพี่เขาเลย
เป็นตัวประกอบไปเฉย
แล้วก็ส่งสายตานะฮะขอบคุณมากครับพี่8,000นะฮะก็รวมแล้วเนี่ยประมาณ 62,000นะฮะเดี๋ยวให้ดูก่อนคร่าวๆมันจะมี 28,000 บวก 16,000 บวก 10,000 บวก 8,000 ตัวเลขมันจะได้ 62,000นะครับ
ค่ะ
โอเค นะฮะผมโอนให้พี่เขา 62,000 บาทขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็ประมาณนี้พี่เดี๋ยวผมโอนให้พี่นะครับ เชิญครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญเลยพี่ นี่พี่เขาเอามาปล่อยนะฮะพี่เขาบอกว่าดูประจำเลยไม่รู้ดูอะไร
ดูน้องเอ็มครับ
แล้ววันนี้เดี๋ยวคลิปนี้ลงไปดูตัวเอง ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับเดี๋ยววันนี้เป็นเหมือนเป็นจุดเริ่มต้น
เห็นไหมฮะจุดเริ่มต้นเลยฮะ
ในการดูพระ
เอาแล้วที่พี่เช่ามาพี่ไม่ได้ดูเหรอฮะแล้วได้มาไงฮะ
ไม่ได้ดูก็ชอบมาก็เช่า
อ๋อใครให้มาก็เช่าหมด
ใช่ครับ
ผมคนรวย อันนี้
อ๋อนั้นเอ
อ๋อเหรียญอันนี้เหรียญพระใหม่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เหรียญแม่น้ำคูอันนี้เป็นเหรียญของพุทธิอันนี้ดูดีนะฮะเนื้อเงินอันนี้เหรียญมหาชนกจริงๆไม่น่าใช่ฮะผิวเขาแปลกๆอันนี้ไม่หาไว้นี่
ไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่ครับ
ส่วนอันนี้ใช่เนื้อเงินต้องเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะมหาชนกเนื้อเงิน อันนี้พี่เช่ามาพี่
ใช่ครับใช่ครับ
เกือบหมดเลยฮะ
ใช่ครับ
เอาที่ผมซื้อได้นะพี่เนาะบางอย่างถ้าไม่ได้ซื้อไม่ว่ากันนะพี่
อ่า ได้ครับได้ครับได้ครับ
มีกระไหล่ทองด้วยเหรอ
<laughs> คนละวัดป่ะ
อ๋อ มดสนามแย้
ใช่ครับ
อันนี้น่าจะไม่ได้เข้าพิมพ์ที่เล่นกันเนาะ
ครับผม
เหรียญพ่อแดงก็แท้นะแต่มันสึกเยอะมากเลยอ่ะ
สึกเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่มันปล่อยยากพี่แท้แต่สึกเยอะ
ถ้าไม่สึกอันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ผมก็แดง
มีดาวกับไม่มีดาวเนาะถ้ามีดาวก็หลักพันถ้าไม่มีดาวก็เล่นกันหมื่นหมื่นบวกลบ
อืม
เฉพาะพระไปเปลือยไม่รวมทอง
ครับผม
เพราะเงินก็สึก
ใช่ครับ
เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้พี่เหรียญนี้เท่าไหร่ฮะเหรียญมหาชนก
อันนี้ไม่แน่ใจนะพูดถึงว่าให้เพื่อนไอ้นี่มาอยู่
อย่างนี้พี่มหาชนกเนี่ย พระตอนนี้เนี่ยน่าจะหลักพันอยู่แล้วไม่ได้แพงเนาะเมื่อก่อนอาจจะแพงนะตอนท่านสวรรคตใหม่ๆเช่าแล้วมันถูกเกินพี่เก็บไว้ดีกว่า
อืม ใช่ครับ ได้เลยได้เลย
ถ้าเหรียญนี้ซื้อ 17,000 ซื้อได้ขายไหม
ขาย
ขายเนาะงั้นผมซื้อพี่เหรียญหนึ่งนะ 17,000 นะ
แล้วก็มีชุดนี้อ่ะ
พี่เขาหยิบมาเพิ่มนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อเนื่องนะฮะวัดจุฬามณีเนาะ
ครับ
อันนี้เหรียญเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงพ่อแดงมี2องค์
ใช่มีสอง
พ่อแดงมี3องค์ โอ้โห พ่อเนื่องพี่สึกอะสึกเยอะนะสึกเยอะมากเลย
อืม
พระเนี่ยถ้าไม่สวยอะปล่อยยาก
ครับผม
แต่ถ้าพระสวยแล้วเล่นกันแบบหลักพันหน่อยยังปล่อยง่ายอย่างนี้พระสวยย่อยๆจะปล่อยง่ายกว่าพระไม่สวยแต่เป็นพระหลักๆงงไหมพี่อย่างเงี้ยพอเนื่องเนี่ยอันนี้น่าเป็นเนื้อเงินเนาะจริงๆถามว่าสวยๆแพงนะแต่พอพระเขาสภาพไม่ดีปล่อยยากเลยเดี๋ยวนี้คนเขาจะชอบพระสวย
ไม่งง ครับ โอเค
พระสวยต่อให้เป็นพระย่อยก็ยังมีราคามีมูลค่ามีราคาอยู่
ครับ
แล้วก็สามารถทำกำไรขึ้นได้อีก
มากำไรได้
พ่อแดงเนี่ย ไม่ได้รุ่นแรกนะฮะคือรุ่นอันนี้ผมต้องบอกตามตรงว่าผมเจอเยอะมากผมไม่ได้เช่าเลยพี่
อืมครับผม
เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นหลวงพ่อคูณ
ครับผม
อันเหรียญนั่งพานชนะมารนะฮะ โอเคนะพระคมเลยนะคมกริบเลย อันนี้เป็นเหรียญนั่งพานชนะมาร
ไปวันนี้ ครับผม
อันนี้พี่ตีราคาไงฮะ อันนี้เป็นเนื้อทองฝาบาท
ครับผม
องค์เนี้ย17,000องค์นี้ได้เท่าไหร่พี่
6,000ทั้งเอ็ม ครับผม
6,000อันนี้ 6,000อันไหนครับ
เท่าไหร่ฮะเนี่ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย ของลุงปู่โต๊ะ
เหรียญหนึ่งพระก็อย่างเงี้ยมีเหรียญถ้าเป็นเนื้อทองฝาบาทก็องค์หนึ่งประมาณ 3,000 พี่มีเหลือผมเหลือไม่กี่เหรียญแล้วครับ
อ๋อ
เหลือไม่ถึง10เหรียญแล้วก็เลยมาตั้งโชว์ไว้
ครับผม ครับ
บางคนก็มาซื้อหน้าร้านมาเช่าหน้าร้านด้วย 17,000 บวกกับ 6,000
17,000 กับ 6,000
เป็นอะไรพี่
23,000ครับ
อ่ะผมโอนให้พี่ 23,000เลยขอบัญชีหน่อยพี่เรียบร้อยโอนให้พี่ไป 23,000เนาะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
เชิญเลยครับ
อาเขาใส่
อันนี้พระใครอ่ะ
ของอาเสียแล้วดูอาเขาอาไม่มีลูก
เอาเหรอ
ค่ะ
ผม
เขาเก็บไว้เป็นหีบเลย
นี่มาเลยฮะพี่เขามีท้าวเวสนะครับท้าวเวสสุวรรณนะฮะมีหลวงปู่โต๊ะก่อนเลยฮะแล้วก็จะมีเจ้าสัว อันนี้รุ่นอะไรนะฮะ
ไม่รู้จดเอาไหม
อ๋อมีโพยขอเปิดดูโพยเลยฮะ
ไม่คืออาเขาจะเขียนไว้ให้แต่ว่าอาเขาเสียแล้วอนุญาตพอดีบอกอาเขาแล้วพอดีดูแลเขามันนั่นแหละแต่แล้วแต่พี่เอ็มนะคะไม่ได้ซีเรียสนะ
อ๋อ โอเคฮะ ได้ครับ
แล้วแต่เลยค่ะ
แล้วก็มีหลวงปู่ทวดเนาะแล้วก็มีหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐอันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายรุ่นคุกเข่า
ไม่ เขาจดไว้แต่ก็ไม่รู้
องค์นี้หลวงพ่อพรหมเหรอฮะ
หลวงพ่อคง
หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคโอเคพี่ลองเปิดราคามาดูก็ได้ครับ
ไม่แล้วแต่พี่เอ็มเลยนะคะไม่ได้ซีเรียสค่ะ
อันนี้เหรียญหลวงพ่อโสธรอันนี้ปีอันนี้ทำไมนะ
คือเขียนไว้แต่ไม่รู้แต่เก็บไว้นานแล้ว
ได้ฮะ โอเคผมเห็นแล้ววันนี้พี่เอาพระมาปล่อยนะฮะซึ่งราคาเนี่ยเขามีจดมาแต่แบบที่บ้านแล้วนะครับ ผมเองดูคร่าวๆเนี่ยมีราคาบางรายการซื้อได้บางรายการจะแพงเกินไปแต่เดี๋ยวจะให้พี่เขารวมทั้งหมดมาให้
6 7
นะฮะ พี่เอามือถือ
ไม่รู้ ประมาณ9อ่ะพี่
อ่ะ พี่ลองไล่ดูว่าราคาตรงไหมฮะ
โอ้
อันนี้ตัวเลขที่พี่เขาจิ้มมาเนอะพี่ก็บอกว่าหนึ่งเลยเนี่ยพี่เขาจะเอาเงินไปทำบุญใช่ไหมฮะ แล้วก็มี
ก็ทำบุญทุกเดือนอยู่แล้วแล้วก็มี100 วันอา
อ๋อเพราะว่าพระชุดนี้เป็นของคุณอาแล้วคราวนี้เอามาปล่อยเนี่ยก็เอาเงินไปใช้ส่วนหนึ่งแล้วก็ไปทำบุญให้อาด้วยแล้วก็เอาไปใช้ดูแลในครอบครัวด้วยเนอะนะครับก็ตัวเลขที่จิ้มมาทั้งหมดนะฮะเขามีหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีด้วยนะฮะแล้วก็จะมีเป็นพวกโสธรแต่อันนี้เป็นพระใหม่นะครับ
จ้ะ ใช่ ถูก แล้วก็ดูแล ใช่ค่ะแล้วก็เลี้ยงหมาด้วย ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีเจ้าสัวอันนี้ที่เป็นพระใหม่เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ปู่ทวดปี2524นะครับแล้วก็เหรียญหลวงพ่อแดงนะฮะที่เหลือก็เป็นหลวงปู่โต๊ะอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเท่าที่ดูแล้วเนาะพี่เขาอ่ะมีราคามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งเขาจิ้มมาเนี่ยตัวเลขอยู่ประมาณนี้นะฮะ 94,500 บาทนะครับนี่นะฮะก็เป็นตัวเลขที่พี่เขาให้มานะครับถ้าไม่ได้ตามนี้ได้ไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะเอาพี่เอ็มเลยค่ะเพราะพี่เอ็มจะทำบุญแล้วเหมือนกันหนูไม่
จริง อ๋อแต่ถ้าได้ราคานี้ก็เหมือนจะเอาไปทำบุญด้วย
ค่ะไม่เป็นไรเอาที่พี่เอ็มคิดว่ามันเหมาะสมหนูก็โอเคค่ะ
นะครับ แต่เมื่อกี้เห็นพี่เขาจิ้มมาพี่เขาตกใจโอ้โหเท่านี้เลยเหรอ
ตกใจ เพราะว่าไม่ได้แบบรวมมาตั้งแต่แรกคือมันเป็นใบใบใบมาเราก็ใส่มารวมกันเลย
ครับ ที่พี่จิ้มตัวเลขมาบางอย่างมันจะแพง
อืมจ้ะ
นะครับบางอย่างมันก็ราคามันก็ซื้อได้นะฮะอันนี้แจ้งตามตรงเนอะอย่างปู่ทวดอย่างเงี้ยพระเนี่ยเล่นกันหลักพันอยู่แล้วแล้วทองนี่มันบางมากจริงๆพระรวมทองมันก็ไม่น่าจะเกินหมื่นอยู่แล้ว
อ๋อจ้ะ ค่ะเอาพี่เอ็มดูเลยค่ะไม่เป็นไร
นะครับ แต่พี่ก็จิ้มมาแล้วตัวเลขมันก็บางอย่างมันจะสูงไปนิดนึง
อ๋อจ้ะ
ถ้า 94,500 เนี่ยต้องถามว่าถ้วนๆเนี่ยพี่โอเคไหมฮะเราก็ไม่ได้ต่อเยอะนะ
ได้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 
เอาแบบ 90,000 ถ้วนๆเนี่ยมันจะไปได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ 85ก็ได้
อุ้ย ก็เอาไม่ต้องไม่ได้
เอาที่พี่เอ็มสะดวกเลยค่ะ
ผมซื้อได้แหละ
แต่ได้ค่ะ
ถ้าประมาณ 90,000 ก็ต้องถามพี่ว่าโอเคไหมฮะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
เนาะ
ได้ค่ะได้ได้
ได้เนาะพี่เนาะ โอเคฮะนั้นผมจบไว้พี่นะ
ได้ค่ะ
90,000นะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับโอเคนะ
แค่มาก็ขอบคุณแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงแล้วเราก็ปิดร้านแล้วนะฮะวันนี้ก็เช่ามาได้บ้างบางท่านก็ไม่ได้เช่าเนอะก็ถือว่าสนุกสนานกันไปนะฮะใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะนี่วันนี้มีทีเด็ดมาให้ดูคือตอนนี้ผมกำลังทำหนังสือนะครับเป็นหนังสือคัมภีร์ร้อยล้านเล่ม2นะฮะก็ฝากให้ติดตามด้วยหนังสือเล่มนี้นะครับผมจะเปิดให้สั่งจองนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยจะให้สั่งจองทางไลน์นะครับเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะมีวิธีการดูพระแบบละเอียดมากครับจะชี้ทุกจุดนะฮะแล้วก็วงทุกตำหนิเลยแถมยังมี ขอบตัดหรือด้านข้างให้ดูด้วยนะฮะที่สำคัญมี QR code ด้วยเราสแกน QR code เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นคลิปวิดีโอนะฮะก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับก็แนะนำเลยสนใจเนี่ยทัก Line @คัมภีร์2เท่านั้นนะฮะห้ามสั่งจองที่อื่นนะครับตอนนี้เนี่ยโจรเยอะมากนะครับผมเองก็จะเปิดจองเฉพาะใน LINE อย่างเดียวนะฮะ @คัมภีร์2นะครับปัจจุบันเล่มหนึ่ง 3,200 บาทรวมส่งนะฮะแต่ถ้าหนังสือออกเมื่อไหร่เฉพาะหน้าปกคือ 4,000 นะฮะจัดส่งอีก500รวมเป็น 4,500 วันนี้ถ้าคุณซื้อหรือคุณจองกับผมเนี่ยจะได้ในราคาที่ถูกกว่า 1,300 บาทนะฮะหรือแค่ 3,200 และในรอบนี้เนี่ยจะมีพระทั้งหมด7หมวดนะครับจะมีพระที่ในหนังสือเล่มหนึ่งไม่มีก็จะมีพระกริ่งนะฮะมีพระบูชามีเหรียญมีตะกั่วมีตะกรุดมีผ้ายันนะฮะแล้วก็จะมีล็อกเก็ตทั้งหมด7หมวดนะฮะความหนาหนังสือหนากว่าเดิมครับผมว่าประมาณเกือบ600หน้านะฮะและหนังสือจะออกภายใน 3-4 เดือนนี้นะครับตอนนี้กำลังรวบรวมจัดทำเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จองเข้ามาได้เลยนะครับใน Line @คัมภีร์2เท่านั้นนะฮะอ่ะก็ฝากด้วยหนังสือเล่มนี้นะครับอันนี้คือเป็นเล่ม demo เนอะเอามาวงเอามาดูรายละเอียดเนอะวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไปแล้วฮะสวัสดีครับผม